สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับไม้น้ำนะคะที่มีชื่อว่าต้นจิกน้ำค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นจิกน้ำนั่นเองค่ะ ต้นจิกน้ำนั้นนะคะก็เป็นไม้ผลัดใบ ลำต้นนั้นนะคะมักจะเป็นปุ่มปมเป็นพุ่มกลมแผ่กว้างกิ่งก้านสาขาและปลายกิ่งนะคะมักจะลู่ลงใบจะเป็นใบเดียวออกเรียงเวียนสลับดูเป็นกลุ่มใบเป็นรูปหอกหรือรูปไข่กลับ ผิวใบเกลี้ยงขอบใบหยักถี่ใบก่อนร่วงนะคะจะมีสีเหลืองถึงแดงเวลาที่มีดอกนะคะจะทิ้งใบเหลือเพียงใบอ่อนสีแดงและดูสวยงามค่ะ ในส่วนของผลนั้นนะคะจะมีรูปทรงกลมยาวมีเมล็ดอยู่ภายในและในส่วนของดอกนั้นนะคะจะออกดอกเป็นช่อยาวที่ปลายยอดห้อยลงเป็นช่อระยะระยงระยางสวยงามเหมือนสายสร้อยมีกลีบเลี้ยงนะคะ4กลีบด้วยกันติดทนอยู่จนเป็นผลกลีบดอกสั้นปลายแยกเป็น4กลีบหลุดร่วงง่ายดอกนะคะจะมีเป็นสีชมพูหรือสีแดงค่ะมีเกสรตัวผู้เป็นฝอยๆสีชมพูหรือสีแดงเป็นจำนวนมากเวลามีดอกบานพร้อมกันนะคะจะแลดูสวยงามมากๆเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะดอกเวลาบานนะคะดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆและดอกจะบานในช่วงเวลากลางคืนดอกนะคะจะออกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมค่ะ ยอดใบอ่อนของต้นจิกน้ำและดอกสดสามารถที่จะนำมาลวกหรือรับประทานสดเคียงกับอาหารรสจัดต่างๆอาทินะคะยำลาบแจ่วเพื่อเพิ่มรสชาติฝาดมันจากใบอ่อนและดอกเสริมรสชาติอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ต้นจิกน้ำนั้นนะคะมีอัตราการเจริญเติบโตปานกลางจะชอบดินร่วนปนทรายดินร่วนปนดินเหนียวพื้นที่ค่อนข้างชื้นชอบแสงแดดแบบเต็มวันค่ะและจะขยายพันธุ์นะคะด้วยวิธีการปักชำตอนกิ่งวิธีการเพาะเมล็ดหรือแยกหน่อที่แทงออกจากรากก็ได้ค่ะ ต้นจิกน้ำนั้นนะคะ ได้รับความนิยมนำมาจัดตกแต่งสวน หรือทำเป็นรั้วปักเขต โดยเฉพาะเขตที่มีตลิ่งริมน้ำ ยิ่งปลูกริมน้ำนะคะ จะยิ่งดูสวยงามและเจริญเติบโตได้ดี มีความแข็งแรง ทนน้ำท่วมขังได้เป็นอย่างดี และป้องกันน้ำเซาะตลิ่งพัง ช่วยยึดหน้าดิน ริมตลิ่งได้อีกด้วยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นต้นจิกน้ำนะคะ ดอกเขาเนี่ยจะออกเวลากลางคืนค่ะ เขาจะบานเวลากลางคืนนะคะ ดอกตอนกลางวันเนี่ยนะคะจะเป็นแบบตูมนะคะ แบบตูมช่วงกลางวันเนี่ยจะตูม แต่พอตกกลางคืนนะคะ ตกกลางคืนดอกเขาถึงจะบาน อันนี้จะเป็นต้นจิกน้ำดอกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมประมาณสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ชมพู หวานเลยอ่อนๆหวานๆเลยชมพูแล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะสำหรับต้นจิกน้ำค่ะ